เอาละครับผมกราบสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่วงกับ Computer Trick นะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการ Overclock CPU และการ์ดจอของ AMD นะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม ก็ขั้นแรกนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ Driver ของ AMD นะครับผมโดยการคลิกขวานะครับ แล้วกดที่คำว่าเนี่ยครับ AMD Catalog Control Center นะครับ ให้กดไปเลย กดปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเข้ามาที่ Performance นะครับ คลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ จะเป็นประโยชน์มากน้อยเพียงใดก็นำไปคิดนำไปปรับใช้ดูนะครับ เรามาพูดถึงข้อเสียของการ Overclock กันก่อนนะครับ การ Overclock นะครับผมจะทำให้เครื่องเร็วก็จริง จะทำให้แรงขึ้นก็จริง แต่ว่าจะแลกด้วยอายุของอุปกรณ์ของชิ้นส่วนนั้นๆ สั้นลงนะครับ ซึ่งเป็นข้อเสียนะครับ ควรคิดพิจารณาให้ดีก่อนก่อนที่จะ overclock นะครับ ควรคิดให้ดีก่อนนะ อันนี้ผมแนะนำนะครับ ก็เข้ามาที่ performance นะครับ แล้วกดที่ CPU power นะครับผม ตอนแรกอะ่ะ ผมก็งงทำไมคอมมันช้านะครับ ก็คือมันใช้แค่ 0.8 นะครับ M เมกะเฮิรตซ์นะครับ 0.8 เมกะเฮิรตซ์นะครับ หรือ 800เนี่ยแหละนะครับ มันอยู่อันนี้คือใช้ได้ไม่เต็มที่นะครับ ให้คุณเลื่อนมาสุดเลย โอเคครับ แล้วกดคำว่าที่ apply ไปอันนี้ผมทำการ overclock เรียบร้อยนะครับ ใช้แบบสมบูรณ์เลยนะครับผม ใช้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ CPU Overdrive นะครับ คุณต้องการให้มัน clock หรือเปล่า แต่ถ้าต้องการก็กดติ๊กถูกนะครับ แล้วกด apply ไปแต่ตรงนี้ผมไม่ต้องการนะครับ เพราะว่าของผมก็ clock แบบใช้เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ อันนี้คือไม่ต้อง clock เพิ่มนะครับ เดี๋ยวมันจะพังเร็วขึ้น อันนี้ก็คือนี่ครับ AMD Overdrive นะครับ หากใครกดไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยแล้วมันยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้เขาไปที่ตรงนี้แล้วก็ enable ไปนะครับ นี่ครับทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วกด apply ไปครับผม ต่อมามาดูที่ overclock การ์ดจอนะครับผม อันนี้ก็คือการ์ดจอนะครับ ขั้นแรกมันจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยมั่งเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกเนี่ย เวลาคุณเข้ามาใหม่ๆนะ แบบเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ถ้าคุณยังไม่ได้ไปปรับอะไรมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ แนะนำถ้าคุณจะ overclock อยากใช้ความเร็วแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ ให้เลื่อนไปสุดเลยนะครับ สุดความเร็วที่มันมีนะครับผม แล้วก็ apply ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำให้พัดลมนะครับ หมุนอย่างเต็มที่ คือหมุนแบบ 100% แบบหมุนทีนี่แบบเครื่องเย็นนะครับ <laughs> โอเคครับผม หากใครอยาก อันนี้คือผมจะแถมให้นะครับ ผมเป็นทริคที่แถมให้อีกอันหนึ่งคือ วิธีปรับภาพให้สวยงามนะครับ นี่ครับผม อันนี้ อันนี้ เอาเดี๋ยวนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะถือโอกาสมาปรับเลยแล้วกันนะครับ ไม่น่าละภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ มันมี Standard Vivid Theater แล้วก็ Light นะครับ Bright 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 นี่คือสว่างครับ เอาสี Bright ดีกว่า นะครับ Apply ไป นะครับ คุณก็จะรู้สึกว่าอะไรมันก็สว่างยิ่งขึ้นนะครับ ถ้านี้คือมันจะอยู่ใน Standard นะครับ โอเคครับ เอา Bright นะครับ ส่วนตรงนี้ก็แสงนะครับ อันนี้ก็ Contrast อันนี้ก็สีนะครับ ความเข้มของสี อันนี้ก็โทนสีประมาณปานกลางนี้แหละครับ เราอย่าไปปรับอะไรมากมายนะครับ โอเคครับผมเรามาดูที่ Quality กันก่อนนะครับ อันนี้คือแบบ อันนี้คือเสียงใช่ไหม ปรับสุดจะเป็นไงว่าปรับสุด ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากเสี่ยงอะเมื่อกี้ <laughs> Default นะครับ เอาไปที่ Default ดีกว่านะครับ อันนี้ผมยังไม่มีความรู้มากครับ ก็ผมจะไม่ไปปรับสุ่ม4สุ่ม5นะครับ โอเค คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็จะมี 3 อันนะครับผมใน Quality คือความคมชัดของแสงสีเสียงนะครับ เอ้ยไม่ใช่ของแสงของภาพอย่างเดียวนะครับ ของภาพ นะครับ โอเค มันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคครับผมสำหรับการสอน Overclock วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับถ้าผมมี Trick and Trip เอ้ย Trip and Trick อะไรที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เดี๋ยวผมจะรีบมาทำเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบมาบอกเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับชมทุกคลิปของผมนะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับ Tip and Trick คอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย